ใครสายลุยแต่ห่วงหล่อ ก็ต้องแบบนี้ครับ รถสี่คูณสี่ Bigfoot แบบนี้ แต่ถ้าท่านอยากได้ความเงางามแถมทนรอยขีดข่วน ลุยป่าลุยกิ่งไม้ จัดไปครับกับการเคลือบเงาแบบนี้ เคลือบเซรามิกครับคันนี้ ตอนนี้อยู่ที่กระบวนการแค่การขัดเบอร์ที่หนึ่ง ซึ่งเราคาดว่าใช้เวลาอีกเยอะมากๆกับรถคันนี้ เพราะว่าเนื่องจากซอกหลืบที่เยอะแล้วเนี่ยสูงครับทำงานยากลำบาก แต่คาดว่ามุกเม็ดน้ำเงินแบบนี้ ผมเชื่อว่าจะขึ้นเงาได้ถึงขั้นสุด นอกจากจะเท่ลุยได้อย่างเต็มที่แล้วท่านก็ต้องเงางามด้วย เพราะว่าความเป็นจริงแล้วครับ รถพวกนี้ ผมถามจริงๆ ท่านซื้อรถแบบนี้มา หรือว่าตัวผมเองถ้ามีรถแบบนี้ ปีหนึ่งได้ขับไปลุยจริงๆ ไม่กี่ครั้ง ส่วนใหญ่เน้นจอดเน้นโชว์ครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Toyota Revo ที่เป็นรถยอดนิยมของหลายๆท่านอยู่แล้ว เอามาแต่งแบบนี้นอกจากจะดุดันแล้วท่านยังได้โชว์เนื้อสีงามๆ เท่ด้วยเงาด้วย ไปไหนใครก็เหลียว รถคันนี้ต้องขอบพระคุณเฮียไก่ลนาเซ็นเตอร์มาร์ทเจ้าสัวเชียงรายท่านหนึ่งนะ พูดแบบนี้ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่า shelf ชั้นต่างๆ ตามร้านค้าที่ทุกท่านเห็นเนี่ยผลิตมาจากโรงงานของลันนาเซ็นเตอร์มาร์ทของเฮียไก่ทั้งสิ้น คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันลูกรักของเฮียไก่ที่ฝากไว้วางใจเรา แล้วก็คันอื่นๆ อีกหลายคันที่ฝากเราไว้นะครับ กับการดูแลเป็นพิเศษแบบนี้ กับการเคลือบสุดพิเศษ แล้วก็ขัดฟื้นฟูลงเซรามิกทับให้เกิดความ gloss เงางาม ตัวนี้ยังไม่ได้ลงครับ ตอนนี้อยู่ที่กระบวนการเบอร์หนึ่งเบอร์สองแค่นั้นเอง ท่านก็จะเริ่มเห็นความเงางามความตึงผิวขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว สะท้อนมาที่ตัวผมเห็นไหมครับ กาบบังโคลนด้านหลัง ที่จะต้องโดนกับโคลนหรือว่ากิ่งไม้อยู่เป็นประจำ รอยเยอะมากๆ insert ให้ทุกท่านดู ใช้งานจริงๆจังๆซะด้วยนะเฮียไก่ แต่ก็หลังจากนี้ไม่ต้องห่วง มันจะทนขึ้นกว่าเดิม เกิดรอยได้ยากขึ้น เกิดรอยแล้วก็มาฟื้นฟูที่เราได้เรื่อยๆนะครับ ดูแลกันยาวๆนะครับ กระบวนการทำงานท่านดูครับ เก็บรายละเอียดซอกหลืบต่างๆ รถกระบะก็ ถือว่า เป็นงานที่ท้าทายครับสำหรับงานฟื้นฟูให้สวยงามเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแบบนี้ ณ เวลานี้ท่านอาจจะยังไม่เห็นถึงความเงางามขั้นสุด ผมตัดภาพไปที่ตอนแล้วเสร็จอบอินฟราเรดเรียบร้อยเลยดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้มันจะใหม่จะเงาขนาดไหน แทบจะไม่ใช่รถสายลุยแล้ว เป็นรถเชิงท่องเที่ยวซะแล้วนะครับ สวยงามจอดโชว์ชาวบ้านได้เลยนะครับ กับรถคันนี้ สวยงามจริงๆนะครับ